สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่างเลือก ซึ่งไม่ว่าจะสร้างจะซ่อม จะต่อจะเติม จะต้องใช้วัสดุอะไร เกรดไหน ของแท้ของเทียมของลอกเลียนแบบ ถ้าอยากเห็นของจริง อยากให้ทดลองจริงแล้วล่ะก็ ให้รายการช่างเลือกช่วยคุณผู้ชมนะคะ และในวันนี้เรามาอยู่กันที่ True Value ศูนย์อุปกรณ์ก่อสร้างและสินค้าตกแต่งบ้านที่นำเข้าจากต่างประเทศ รายการช่างเลือกวันนี้จะมีเรื่องอะไร ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการช่างเลือกอยู่กับดิฉันรัตนันจิริวลีสุดิธีค่ะ
ครับและผมจุลเทพลิมปิชัยพงศ์นะครับคิดไม่ออกบอกช่างวัสดุดีไม่ดีมีช่างเลือกให้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะบ้านถือว่าเป็นสถานที่ที่เราอยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นใจมากที่สุดเลยนะคะแต่ว่าบางทีค่ะเราอาจจะเบื่อกับบรรยากาศเดิมๆภายในบ้านวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันค่ะว่าการตกแต่งบริเวณรอบๆบ้านนั้นควรทำยังไงจริงๆต้องถามคุณจุลเทพว่าทำยากไหมคะ
ครับ ครับ จริง ไม่ยากนะฮะโดยเฉพาะรอบๆบ้านเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้รบกวนกับบริเวณที่เราอาศัยอยู่ภายในบ้านเลย
อืม
ยิ่งทำง่ายใหญ่นะครับเพราะว่าจะวางอะไรเกะกะเนี่ยบางทีวันเสาร์ทำวันเดียวไม่ไม่เสร็จนะฮะวันอาทิตย์ยังมาต่อได้นะฮะแล้วก็ต้องถือว่าเป็นการออกแรงออกกำลังกายด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์ภายในครัวด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการทำสวนเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับ
และเดี๋ยวเราจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้คุยในช่วงหน้านะคะสำหรับตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองเพื่อนซีวันนี้เขาจะมีปัญหาอะไรกันไปติดตามชมค่ะ
เฮ้อ เบื่อ เบื่อ เบื่อ
ต้องเบื่อเลยนักหนาเนี่ย
เบื่อหน้าบ้านหน้ามองไหมเนี่ย
แล้วทำไมไม่น่ามองอ่ะ
รกก็รกรั้วก็พังตอนคืนมืดเป็นป่าช้าเลย
อ้าวไม่ดีไง
ดีตรงไหนอ่ะบ้านไม่ใช่หลังวัด
อุปกรณ์บ้านเราก็มีเอาไปเรื่อยๆดีรำคาญ
โอ้ยเก่งเนาะไม่ทำเองล่ะ
ทำเป็นที่ไหนอ่ะ
แล้วยังมาพูดอีกให้อาหารปลาไปยังตาย
รูปอุปกรณ์ในบ้านก็เยอะแยะไม่ทำดิหยิบอะไรได้ก็ไปเรื่อยๆมัน
จะเป็น ทำเป็น
ไม่เป็น
อืมจะให้ใครทำ
นั่นดิ
นั่นสิ
แล้วใครจะเลือกให้เราอ่ะ
จะรู้ไหม
โอ้โหสองเพื่อนซีเขาเจอปัญหาอีกแล้วสิคะ
ครับ ครับแก้ไม่ยากนะครับปัญหาสำหรับสองคู่ซีนี้นะครับนะฮะเพียงแต่ว่าเราเลือกใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะครับแล้วก็รู้จักวิธีการใช้งานวิธีการปรับปรุงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เป็น ดี ไอ วาย ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพบกันช่วงหน้านะครับช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันค่ะ